เราอยู่กันที่ตลาดสีหอมประเทศลาวค่ะ
แต่ว่าเรามีงบเท่าไหร่เมื่อกี้
1 ล้านกีบเหมือนเดิมค่ะนี่เพื่อนสาว
ใช่ซึ่งเฮ้ยไม่เจอกันนานเลยไม่เจอกันนานเลยโอเคถูกพี่เอกถูก อุ้ยอร่อยใช่ไหม
อร่อย
โอ้อร่อยจริง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ทามค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดสีหอมประเทศลาวค่ะ
ว้าว ว้าว
ได้แล้วได้แล้วได้เลยได้เลยคือเมื่อวานนะคะเราไปกันที่ตลาดแคมของมา
โอเค ถูกต้องคุณแม
EP ก่อนห่น้านี้เราใช้เงินไปล้านกีบก็ซื้อได้เยอะอยู่แต่วันนี้เรามาตลาดสีหอมซึ่งเป็นตลาดที่ฮิตแห่งหนึ่งของทางสปป.ลาวแต่เป็นในรูปแบบของกินมาดูแบบว่าอารมณ์สตรีทฟู้ดของกินที่นี่นะคะจะเลิศขนาดไหนมีอะไรบ้างที่มันไม่เหมือนไทย
ใช่ ใช่แล้ว แต่ว่าเรามีงบเท่าไหร่
1ล้านกีบเหมือนเดิมค่ะนี่
ใช่ซึ่งพกไปแล้ว1 ล้าน1 ล้านอ่ะ1 ล้านอ่ะคุณแม่
ใช่ ไม่รู้ว่าจะใช้หมดหรือเปล่านะทุกคนอาหารไม่ค่อยแพงแล้วก็มันก็จะแบบน่าจะอิ่มอ่ะ
ใช่ใช่เขาเรียกว่าราคาแบบมินิมอล
คิดว่าน่าจะอิ่ม โอเค
ราคามินิมอลไปเป็นไง
แล้วร้านอะไรที่ดังที่สุดของที่นี่เมนูอะไรอะไรที่แบบ
ต้อง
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 มา
ชิม
มาที่เนี่ย
ตอนนี้จะเป็นพวกพิซซ่าไฟฟ้า
พิซซ่าแป้งเวียดนามปะคะ
ทอดใช่ใช่ใช่
พิซซ่าทอด
ว้ายไปเดี๋ยวเราไปลองกัน
ก็จะมีนี่ฮะข้าวห่อไข่ แล้วก็หมาล่าไฟลุก
เฮ้ย
มาแล้วไม่เคยเห็นนะ
หม่าล่าไฟลุก
ไอ้ที่ยัดเข้าปากมาจุด
ไม่ใช่อุ้ยคุณ
เฮ้ยบาร์ คุณ
บา
เอาไหม
เอา
ผมเอา
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือบราวนี่จิ้มเหรอ
บานอฟ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยบาวนี่บาวนู่บาวนั่นบาวนู่บาวนี่บาวนั่น
นู่นคุณมันมีบราวนี่ถ้วย
นี่คือเพิ่งจอดรถเสร็จนะครับ
ร้านแรก
ร้านแรกครับหมดไปเท่าไหร่มาดูกัน
เอาบานอฟฟี่ค่ะบานอฟ2ค่ะ
โอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ปังเนยไง
เฮ้ยเฟิร์นจัดเลยเฟิร์น
ผมอยากชิมผมอยากชิม
คือต้องให้เฟิร์นจัดนะเพราะว่าของเขาไม่ได้ซื้อเลยกับ EP ที่แล้ว
ใช่ใช่
ผมอยากกินบาวนี่บาวนั่นอ่ะ
ไม่คุณเดี๋ยวอันนี้มีบราวนี่ที่จิ้มครีมจิ้มช็อกด้วย
เฮ้ยเอาบาวนี่เชื่อมช็อก
ใช่ไหมเย็นไม่มีใครรีบพูด
เฮ้ย
ปังเมีย
ปังเนียม
ไม่มันคือปังเนยค่ะ
มีลาวากับเผือกมันพูดอะไรเท่า
อ๋อ
ปังเนย
ไหร่คะ ปังเนยสด
ปังเนยสด
อ่ะไปแล้ว100,000 บาท
ไปแล้ว 100,000
ไม่ใช่ 100,000 บาท100,000 กีบอันนี้อยู่ได้นานไหมคะหมายถึงว่าด้านนอกไม่นั้นฝากไว้ก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาเอาให้แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยชิมได้
100,000 เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนทุกคนนะให้ดูก่อนว่าอันนี้หมดไป100,000แล้ว
อันนี้ อุ้ยเขาแจกฟรีถาดไข่
อุ้ย
ขอ
งั้นซิมเลย
ซิมได้ชัดเคย
อะไรนะ
นี่เราจ่ายเงินก่อนนะนี่เราจ่ายเงิน้แล้ว100,000
ได
กีบเนี่ยค่ะอุ้ย
ว้า ว
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะคนละอันเลยคนละอันเลยเอามาชิมต่อหน้าพี่เขาหน่อยพี่อยากกินไหม
แถมเยอะเลย ขอบใจหลายๆนะจ้า
ไม่นะ
อุ้ยอุ่นๆเลยค่ะ
พี่เขาแถม ซิม
เด้อ
เหลือ3ผมมัมก่อนเลย
เป็นไง
หอมมาก
เลยอ่ะหล่นลงหล่นลง
อะไร
ไม่มันหอมอ่ะ
หอมเนาะ
พี่ป๊อป
อร่อยร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยจริงโอ้โห
แม่หนูกินไปนิดเดียวเองเขาแยกห
ไอ้เฟิร์นทำตกไปอันนึง
นูแบบว่ากินนิดพี่ปัดพี่ป๊อปพี่ปัดอะพี่ป๊อปกัดแกเนี้ยแล้วอยู่ดีๆแกก็ตายใจแกหลอกหนูแกกินหมดเลยแกไปแบบนี้เลยแกเทแบบนี้เลยแล้วหนูแบบ
แบ่งเพิ่มแบ่งเพิ่ม
แบ่ง
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ถ่ายให้เฟิร์นหน่อยเดี๋ยวมันโหลด
เฟิร์นคือของหวาน
เฟิร์นคือของหวานจริง
อย่าให้ตกให้ตกให้ตกนะก็นั่นไง
ว้ายรองเท้าคุณรองเท้า
ถ่ายให้เฟิร์นหน่อยเดี๋ยวมันโหลด
สุดยอดแห่งความมนุษย์ซุ่มซ่ามน้องเฟิร์น <laughs> ไปกันต่อ
จำไว้แม่ลิสาจำไว้พูดแค่นี้แหละอุ้ยทุเรียน
จำไว้
สุดยอด
ภาณุชอบมากภาณุอยากกินภาณุบ่นนะทุกคนบอกว่าอยากกินทุเรียนนี่ตลาดนะทุกคนก็จะเป็นแบบเชิงแบบว่าอันนี้คือผลไม้นะคะมีขนมแต่เราตอนนี้นะคะเป้าหมายจุดประสงค์เราชัดเจนเราหาสตรีทฟู้ดไฮ
สวัสดีค่ะเฮ้ยไม่เจอกันนานเลยไม่เจอกันนานเลยเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเราเร็วยังไง
เพื่อนสาว
กินน้ำกินอย่าง
กินอะไรอยู่
กินแซ่บบ่แซ่บ
เฮ้ยขอทิชชู่อันนึงได้ไหมเมื่อกี้ทำรัดใจตก
FC
FC โลดโอไม่เจอกันนานเลยโอไม่เจอกันนานเลย
โอ๊ย ไม่เจอกันนานเป็นไงสบายดีไหม
ไม่โอสวัสดี
สบายดี
ไม่ใคร
ใครก่อน
อะพวกเราคือใคร อร่อยไหมโอ้ยอร่อยอะไรแม่ค้าอยู่นี่ เอ้ยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวค่อยเบียนมาใหม่นะไปเรียนหนังสือก่อนด้านในคุณครูตามแล้วใช่ไหมล่ะ
กินให้อร่อยเด้อ
ฉัน FC เธอ
ใช่ไหมยังไงยังไง
อุ้ย
FC เธอด้วย
แสดงว่าเธอเต้นได้ถ้าเธอ FC คนนี้
ทำไง ใช่ไหม
เต้นยังไงเต้นยังไง
ไหนไหนไหน
เต้นได้นิดเดียววันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายได้เดินตามไปเลยเดินตามไปเลยเดินตามไปเลยเจอกันเจอกัน
สบายดีแบบว่าสวัสดี
สบายดีนะจ๊ะสบายดี
โอเค
เพราะว่าถ้าฝันร้ายก็แปลกแล้วแหละฉันไม่รู้เป็นใครแล้วแหละ โอเค
เจอรักแท้คือเต้าหู้
ไหน เต้าหู้เต้าเฮ้ย
เต้าเทิงเหรอเติ้งรู้โฟมโฮ
สวัสดีค่ะ
อ๋อน้ำลำไยเบสไงน้ำลำไยเบส
ลำไยเหรอมันร้อนมัน่ลม
ใช มันเจ็บละทมละทมหรือไทย
อร่อยทุกอย่าง
แน่
สไตล์แม่ค้าอร่อยทุกอย่าง
อันนั้นอะไรอะคะ
อันนี้อะไรอะคะ
น้ำหม้อน้อยน้ำหม้อน้อย
หมอน้อย
หมอน้อย
ลองทุกคนน้ำหมอน้อย
มัน คือลอดช่องเหรอคะไม่ใช่
โมเมนไม่ใช่ใบเตย
ไม่ใช่ใบเตยด้วยเอา
วุ้น มันคล้ายๆกับอะไรนะ
เฉาก๊วย
คล้ายๆกันแต่คนละ
คนละเนื้อกัน
คนละต้นไม้ เอาหมอน้อยจ้ะ
เอาน้ำหวานเชื่อมแก้ว ลำไยมันร้อนมันรมมันเจ็บละบมละทมลือไทยกูลองดูเขาขายเป็นกระปุกเลยพวกโอวัลตินไมโลอะไรแบบนี้คุณแม่มาดูได้
อุ้ย แยมแบบช็อกโกแลตทานขนมปังอ่ะ
ใช่ใช่
ไหนอ่ะอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่ อะไรแบบนี้เลิศเนาะ
ใช่อุ้ยขอบใจจ้า
ตักกินได้เลยอ่ะคุณพี่คิดดู
จ่ายตังจ้า
ได้จ้าทุกคนชิมอันนี้แก้วเดียวนะ
มันเขียวๆมัน เอามันเป็นวุ้นๆจ้าวุ้นๆจ้าชิม
เลิศไหม
มันยังไงเหมือนเฉาก๊วย
เฉาก๊วยใช่ไหมแบบคล้าย
เปรี้ยวนิดนึงเนาะ
เนี่ยมันจะเปรี้ยว
ๆอ๋อปลาย
ปลาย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 เปรี้ยว
มันเป็นใบไม้
ใบไม้เห็นไหม
อ๋อใบไม้เลย
ใบหม้อน้อย
ชิมไหม
ใบหม้อน้อย
เอาเลยกินหวานไม่ค่อยได้
ไม่คุณต้องรู้ว่ามันคืออะไรคุณมาถึงเราคุณไม่ลองสตรีทฟู้ด
เขาบอกว่าเปรี้ยวๆเหรอ
หวานจังเลย
เนี่ยซีนเนี่ยมีคนเนี้ย
You are
เป็นฉังก๊วยที่ออกเปรี้ยว
เป็นชังกล้วย
เจ้ากล้วย
เอออร่อยอร่อยอร่อย
รสไหม
เลิศ
อืม อร่อย
อร่อย มันดูแบบดูสมุนไพรจริงๆอ่ะทุกคนมีกลิ่นใบไม้
ขอบคุณมากฮะ
ปกติค่ะ
ฮะ
มันกินขนมหวาน
ใช่เบ็ดไปโน่นแล้ว
หนู
เฮ้ยหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่เจอนาน
ไม่เจอนานเห็นกันอยู่ในทีวีอยู่แล้ว
สบายดีไหม
สวัสดีเนาะโอเคสบายดีค่ะโอเค
สบายดี สบายดีจ้า
เขาบอกใครอะ
ได้
ได้มา
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3สวยงามค่ะทุกคนเลย
จ้าขอบใจจ้าขอบใจจ้า
ขอบใจจ้า
ต่อไปอุ้ยอะไรเหรอเฮ้ยกุ้งเต้นใครใส่กุ้งเต้น
อ้าว ไอเก่ง
อยากลองอ่ะ
กุ้งเต้นเหรอ
ได้
สวัสดีค่ะสบายดีค่ะตัวไหนที่มันเต้นแรงๆอะค่ะเอาตัวนั้นมันเลยพี่
เอากินกุ้งเต้น
นี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะเต้นแรงยำมันเลยค่ะ
เอกชอบ ยำมาเลยยำหนูมาเลย
เผ็ดกลางๆก็ได้จ้า
เผ็ด
เผ็ดกลางค่ะ
ใครกินเป็นเพื่อนพี่ได้ปะ
อุ้ยหนูไม่กะหนูกินไม่เป็น
อันนี้มันมีปลาร้าป่ะจ๊ะ มีปลาร้าเอา
เฮ้ยดีเลย
อุ้ยพี่เอก
ไหม
เอาดิ
นั่นแหละของลอยพี่อะเนาะตา
ป๊อปไงป๊อปชอบ
50,000 กีบ
50,000 กีบเท่ากับ
50,000 50,000
วายคุณแม่น่ากินเกิน
ว้าย
ว้ายไปเลยดีดเลย
มาไหนน้องอยู่ไหนน้องอยู่นี่ช่วยน้อง
อะไรอ่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ค่ะขอคน
โอ้ย
กล้าหาญเขย่าหนึ่งคนค่ะ
โอเค
เขย่าเหรอ
กี้เราจ่ายไป50,000 กีบแล้วนะ
กูมันยังไม่ตายเลยอ่ะ
ใช่พี่เอกเขย่า
ใช่ต้องเขย่าค่ะ ต้องสับบนล่างใช่
โอเคถูกพี่เอกถูกพี่
มันน่าจะเล่น roller
ได้ครับ
ได้
coaster
มาพี่เอก
กินไงอะจ๊ะแม่
กินต้องกินทั้งเข้าปากเลยอันนี้พูดจริง
อุ้ย
อุ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละได้อันนั้นด้วย
เออเขาคั่วหน่อยมันเป็นความรู้สึกกุ้งอ่ะ
แล้วปลาร้าไหวไหม
อ่ะดีอันนี้แบบดีเลยปลาร้าอร่อยอันนี้ปลาร้าอร่อยเบส
มาทุกคน
เอา เป็นไง ลองคุณแม่
อร่อยอร่อยอร่อย
เคี้ยวเลยกับ
อร่อย
อุ้ยอร่อยใช่ไหม
อร่อย
เฮ้ยเบคกินได้
พี่บ่าวหนู ชินแล้วอะ
หมดแล้วค่ะนุ
พี่คะกุ้งหายไปครึ่งจานแล้วค่ะหนูขอเพิ่ม
อร่อยอ่ะ
ทุกคนเมื่อกี้นะคะทั้งหมดทั้งสิ้นนะ3ร้านเราใช้ไปแล้วร้านแรก100,000ร้านที่ 2 18,000ร้านที่3
ใช่
50,000นะคะใช้ไป168,000และ
ถูกต้องเราจะเหลือ
เหลือประมาณ 800,000 กว่า
ถูกต้องฮะ3 ล้านแต่เรายังเหลือ800,000นะคุณแม่
3ล้าน รวยมากอ่ะ
ถูก
กลับไปซื้อรถให้หน่อยคันนึง
ระวังรถนี่ไงคันนึงเนี่ยคันเบลอเลยว้ายว้ายว้ายป๊อปหลบ
อุ้ยพี่เอกอะคือภาพอะ
พานุ มันพอแล้วนะมันหกกระเด็นออกมาเมื่อกี้เต็มกางเกงเองแล้วมั้งเฮ้ยนี่คืออะไรนิวฟู้ด
ไก่สับ
มีคุกไก่ฉีกเฮ้ย
อุ้ยลองไหม
ลองไหมต้องลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีเจ้าเอาอ๋อเอา
สบายดีจ้าอ๋อ เอาคุกสดๆได้ไหมจ้า
คุกสดๆหนึ่งชุดได้ไหมคะได้ชุดละเท่าไหร่จ๊ะ
ขอถ่าย
29,000 กีบเจ้า 29,000
29,000
29,000
29,000
ว้าย
หอมมากหอมหม่ำโอ้ อุ้ยอร่อยมากทุกคนอุ้ยแซ่บมากแซ่บหลาย ไม่คุยด้วยแล้วรสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวคลุกที่ไทยอ่ะ อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยทำไงดีเฟิร์น
กินต่อ
มันจะหมดอะดิ จริงจ้า
You are my everything อีกแล้ว
คือทริปนี้ทริปเดทเกินมันไส้
อร่อย
มา
อร่อยจริง
อร่อยมาก
ลองชิมสิโอ้อร่อยจริง
ใช่
ยัง
หนึ่งสองสาม
โอ้เวลี่กูดค่ะ
อุ้ยถูก
นี่ของพี่เอกไก่อย่างเดียวรัวๆ
ใจอย่างเดียว
อร่อยอ่ะผมอยากกินอีกอ่ะคุณ
สั่งเพิ่มอีกเลย
เฟิร์น มาก
เอาไหมใครจะเอาบ้าง
พูดดีๆนะแม่ค้าอยู่นี่
ร้านนี้ราคา 930,000 กีบ
30,000หมดตัว
<laughs>
90,000 90,000
หยอกหยอกแน่แม่ค้าตกใจหรือไม่ 93,000 กีบ
อืมอร่อยอ่ะ
โอ้โหนี่เรายังไม่ได้เดินตลาดนะคะคุณแม่
โอ้หมูสเต็กคุณอยากลองไหม
ยา
เอาดิ
สวัสดีค่ะ
เอาสามไม้ค่ะ
ได้มาแล้วคุณทับทิม
เราตั้งใจยัง
จ่ายไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
50,000 บาทเมื่อกี้จ่ายไปแล้ว 50,000 บาทโอ้ย 50,000 กี่โอ้ย
50,000 ลบ 50,000ให้หน่อย 50,000
ไปเราเดินกันต่อคุณแม่คุณนี่ไอ้ยาไข่นี้พี่ไข่ข้าว
ปานุเอาดิ
พี่เอกกินไหม อยากลองเปิดใจเลยแต่ว่าขอโทษครับ
เมื่อกี้คุณจะกินอันนั้นนี่
อะไร
สี
ไหน
นะ
แดงๆอ่ะ
อ๋อไส้กรอกแดงเหรอ
ไม่รู้อ่ะผมก็ชี้ไปเรื่อยอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อุ้ยน้ำหลากสีพี่ทิมกินน้ำตามสียังได้เลยอ่ะ
ว้าวเฮ้ยนี่แหละเหมือนเคยเห็นใน TikTok สบายดีจ้าอันไหนขายดีจ้า
ใส่ได้ขายดีจะเป็นใส่รวม
ไส้รวม
ใส่รวม
จัดมาเลยจ้าไส้รวม
ใส่รวมมันจะใส่คนไปเลย
เอาอันละเท่าไหร่จ้า
25,000
เอา4 อันจ้าเพราะว่าเห็นใน TikTok เยอะ มาถึงนี่ เขาเรียกว่าพิซซ่าทอดเหรอจ๊ะ
แม่พิซซ่าทอด
พิซซ่าทอด
โว้
โอเค100,000จ้า100,000จ้า4 ชิ้นชิ้นละ25,000เข้าใจเด้อจ้าอันนี้ราดเลยแม่นบอก
จิ้มก็ได้
ให้พี่เขาราดให้ตรงนี้ไหมจะได้สวยอ๋อพี่ราดให้สวยๆเลยจ้า
หรือว่าจะราด
ว้าว มาแล้ว โอ้ วายวายวายเห็นควันไหมทุกคน ขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะ อืม
You are one my everything อีกแล้วอ่ะ
เยอะๆไม่ได้ป้อนอร่อยชีสมันยืดมันร้อนแล้วแบบแป้งมันดีมากข้างในใช่ป่ะก็เป็นแบบว่ามีปูอัดมีไส้กรอกมีแฮมแล้วมีชีสอะทุกคนแล้วมันแบบเต็มเต็มแน่นๆอะดูดิ ไอเดียดีมากทุกคนเพราะว่าพิซซ่าปกติต้องอบ ต่อไปพี่กุ้งจะพาไปร้านดังอีกร้านหนึ่งร้านหม้อไฟแบบอารมณ์เหมือนยืนกินใช่ป่ะแล้วก็แบบว่าไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูของจริงนะคะพี่เขาบอกว่าต้องมาเพราะว่าเป็นร้านดัง
โอ้โหลองดูเร็ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
มาลาไฟลุกระวังนะคุณแม่โอ้ยลุกจริงระวังนะ ระวังนะคุณแม่
กระเด็นจริงมันกระเด็น
พี่คะตะโกนสั่งตรงนี้ได้ไหมหนูกลัว
เท่าไหร่นะจ๊ะ
มัดหนึ่ง35,000 กีบมี10 ไม้จ้า
เอามามัดหนึ่งจ้าถอยก่อนจะเจอกันที่
ถอยกันเจอกันค่ะ
สนามบิน
ไกลเกินอ่ะถอยสนามบินอ่ะ
ร้านหม่าล่าไฟลุกค่ะทุกคนพี่เขาบอกว่าเป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งนะคะก็เลยมาเช็คอินกันหน่อยนะทุกคนเป็นร้านที่แบบไฟลุกแบบเตรียมตัวนะทุกคน
ไปบุลุกเอาตังค์นะจ๊ะ
เท่านี้พอสุกแล้ว <laughs> มันคือเนื้อหรือว่าหมูหรือจะ เนื้อวัว
ป้ายไปแบบนี้ค่ะ ลุกไม่ลุกลุกไปคือหนูถ้าหนูไปทำอ่ะข้างๆตรงเนี้ยหนูไม่มีขนไม่มีผมแล้วหายหมด
ไม่เห็นหน้ากลัวล้อเลย
พี่พิม
ล้อเล่นจ้าล้อเล่น
อย่าท้าทาย
ล้อเล่น
เท่าไหร่จ๊ะ
35,000 กีบจ้า
เหลือ
อย่าเพิ่งทำมันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บ
เท่าไหร่
ยังไม่มีออเดอร์จ้า
อ๋อยังไม่มีออเดอร์ 35,000 กีบนะคะทุกคนร้านเมื่อกี้ 35,000 กีบได้มา10 ไม้
ได้แล้วเราก็ซื้อน้ำเปล่าต่อเลย
น้ำเปล่านะทุกคนน้ำเปล่า3 ขวดอีกเท่าไหร่
30
30,000 กีบ
30,000 กีบ
30,000 หมาล่าไฟลุกทุกคนดูควัน อร่อย อร่อย ภาณุอร่อย เหลืออีกเหลือ500,000อ่ะ
500,000อ่ะอีกอ่ะดูดิเราอิ่มกันยังอ่ะ
ยังจะมีข้าวไข่ร้านสุดท้ายที่ดังๆเห็นพี่กุ้งบอก
เราไปอีก
โอเคไปร้านข้าวไข่กันอันนี้อร่อยอ่ะ อร่อยมากสวัสดีค่ะ ตามอยู่ ไปจ้า
เอาผมเซลฟี่ให้
ทุกคนเมื่อกี้นะคะเดินไปนะคะแล้วก็ไปดูร้านดังอีกร้านหนึ่งนะคะที่มันเหมือนเป็นแบบอะไรห่อไข่ไข่อะแต่บังเอิญว่าร้านเขาปิดนะคะก็คืออดชิมไปเลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนะอิ่มยังอะไรคุณอยากกินอะไร
อิ่ม
คุณอยากลองไหม
พี่พิมพ์เลย
ผมไม่กินเต้าหู้ คือเต้าหู้ธรรมดาผมยังไม่ไหวเต้าหู้ไข่ยังไม่ไหวเอาดิแต่ผมสนใจลอตเตอเรียทุกคนลอตเตอเรียไก่ทอดที่มันแบบว่าเหมือนอยู่ที่เกาหลีอะคุณ
โรสเลียไม่ใช่อันนี้หรอ
ลอตเตอเรียเมื่อกี้ที่ปากทางเข้า เราใกล้จะกลับมาที่เดิมแล้วทุกคนเรากลับมาที่เดิมแล้วดีกว่า
ดูมือเบสก่อนเฟิร์นดูมือเบส
อุ้ย
ของกิน
หมดนี้เหลือตั้ง 524,000 คือเราใช้ไปแค่ 476,000 ค่ะทุกคนใช้ไปทั้งหมด 476,000
เอ้ยอย่าลืมเอาขนมค่ะคุณแม่
อุ้ยแต่ว่าอิ่มแล้วอ่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็หมดไปประมาณนี้แล้วก็อิ่มมากแล้วด้วยอิ่มไหม
อิ่มมาก
นี่คือกินกันแบบ1 2 3 4 5 คนนะเนี่ย
คือกินไก่อันนั้นอ่ะหมดเลยกล่องนึงอร่อยเกิน
5คนนะทุกคนอิ่มขนาดเนี้ย400,000 กีบอุ้ยผมเจอจิ้งจกลาวแล้วคุณนั่นนั่นนั่นข้างซ้ายข้างซ้ายไม่นะ น้องอ้วนมากอะทำไมน้องเลียวจังวะ
ทำไมมันดูหนาจังวะ
มันทำไมมัน <laughs> ไปดีกว่าผมไม่สุงสิงด้วยแล้วโอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะที่ลาวก็สนุกมากถ้าทุกคนอยากให้แบบว่าไปทำอะไรที่ลาวอีกอะไรเงี้ยทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะแต่ว่าเราน่าจะกลับกันพรุ่งนี้แล้วแต่ไว้ครั้งหน้าครั้งต่อๆไปไงเผื่อมีอะไรให้เที่ยวอีกเพราะว่ารอบนี้ผมรู้จักตลาดแค่2ที่เองคือแคมของแล้วก็สีหอมเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็สนุกมากขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาหากันค่ะชาวลาวน่ารักมากไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะกับไทยก่อนแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบาย Timmytime ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ IG ด้วย TikTok ด้วยบ๊ายบาย